หน่อไม้ ความหมายของหน่อไม้คือการเจริญงอกงามเป็นนิมิตหมายที่ดีในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ก่อนจะไปฟังความหมายพร้อมเลขเด็ดนำโชคอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นหาหน่อไม้ฝันว่าหาหน่อไม้ทำนายฝันว่าคนอายุน้อยกว่าอาจจะสร้างปัญหาให้คุณชีวิตราบเรียบจะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่องคุณมีเกณฑ์ได้รับลาภผลจากคนรัก ดวงด้านความรักคนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่ายังไม่เจอคนที่โดนใจ คงต้องใจเย็นอย่างที่โบราณท่านว่าไว้ช้าๆได้พร้าเล่มงามคนที่มีคนรู้ใจแล้วมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องรักของคุณไม่ถือว่าราบรื่นมีงอนมีหึงมีหวงมีทะเลาะเบาะแว้งบ้างแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ ดวงด้านการงานการเงินอย่าฝากใครเข้าทำงานเด็ดขาดเพราะจะทำให้คุณมีปัญหาหนักใจ ควรให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนใครที่เรียกร้องความยุติธรรมด้านการเงินให้ตัวเองอยู่จะมีผู้ใหญ่ช่วยเจรจาให้ได้รับความเห็นใจช่วงนี้เงินทองมาหามาได้ด้วยความยากลำบากไม่ควรใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น เลขนำโชค 5 6 2 1 5 2 6 9 0 9 3 8 4 2 ฝันว่าเก็บหน่อไม้ได้เยอะมาก ฝันเห็นเก็บหน่อไม้ได้เยอะมากทำนายฝันว่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัวระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนใกล้ชิดจะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนหรือคนที่คุณคุ้นเคยในทางบวก ดวงด้านความรักอย่าปล่อยให้ตัณหาราคะครอบงำจิตใจ เพราะอาจจะทำให้เพลียพล้ำเสียตัวคบกันแบบเพื่อนมานานจะสวีทหวานแหววในพริบตาเตรียมตัววิวาห์สายฟ้าแลบได้เลยมีดวงว่าคนรักของคุณจะมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับคนที่คุณสงสัยนั่นแหละ ดวงด้านการงานการเงินจะเด่นมากในด้านการงานที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดนหรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติต่างถิ่นหากเริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดจะเดือดร้อนเพราะคนแปลกหน้า การงานออกนอกลู่นอกทางบ้างขาดความเอาใจใส่เท่าที่ควรต้องมีสติสมาธิความอดทนสูงกว่าปกติ เลขนำโชค 7 3 5 9 4 6 5 2 2 9 5 0 8 1 2 8 1 เพื่อนๆคนไหนเคยฝันเห็นหน่อไม้แบบไหนมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ